ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover 2.0 ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover 2.0 เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลย100 บาท Dip CBD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ CBD ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับซึ่ง Dip CBD เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับและมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ1เซตเนี่ยประกอบไปด้วย CBD oil นะครับซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียดแล้วก็ยังมี CBD กัมมี่3สีนะครับสีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับตื่นมาสดชื่นส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับพร้อมลุยงานทั้งวันส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ Line Official Account นะครับที่ @diipison นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
มีบทวิเคราะห์นะครับว่า ทำไมแมนยูถึงเลือกเซสโก้เขาก็บอกว่าของบทวิเคราะห์แอตเลติกนะเขาก็บอกว่าศูนย์หน้าชาวสโลวาเนียวัย 22 ปีเนี่ยอาจจะเป็นเพชรนะครับอาจจะเป็นเพชรที่แข็งแกร่งและแวววาวที่สุดที่กำลังจะพัฒนาขึ้นมา เป็นนักเตะระดับสุดยอดนะครับใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเขาบอกซัมเมอร์นี้เป็นครั้งที่ 3 ที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจเซสโก้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยแมนยูเนี่ยสนใจเซสโก้มานานแล้ว นะครับครั้งแรกเนี่ย ที่แมนยูให้ความสนใจเซสโก้ก็คือปี 2019 นะครับซึ่งตอนนั้นเซสโก้ปรากฏตัวในทีมชุดใหญ่ของ NK ดอมซาเล่ตอนอายุ 16 แล้วก็ให้ความสนใจครั้งที่2เนี่ยก็คือฤดูกาล 2022-2023 นะครับ ตอนเซสโก้อยู่กับ Red Bull ซาลบวกซึ่งยิงไป 16 ประตูจาก 30 เกมในบุนเดสลีกาแล้วก็บอกว่าปี 2025 เนี่ยนะครับเซสโก้เนี่ยก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับเป็นศูนย์หน้าที่เป็นศูนย์หน้าคอนปอนไอ้เหี้ยบอก 2025 he had developed into sledgehammer of striker ก็เป็นศูนย์หน้าจอมทำลายล้างแล้วกันประมาณนี้แม่งบอกเป็นศูนย์หน้าคอนปอนงงเลย sledgehammer แปลว่าคอนปอนนะครับ <laughs> แล้วก็บอกว่าเขามีความเร็วในการพุ่งทะยานในแนวดิ่งนะครับแล้วการจบสกอร์ทรงพลังและมีความมุ่งมั่นอันดุดันนะจนกลายเป็นศูนย์หน้าที่บรรดาเหล่าเซนเตอร์หรือกองหลังตัวกลางเนี่ยไม่ชอบนะครับชอบถูกเซสโก้เล่นงานแล้วก็บอกว่าเซสโก้เป็นกองหน้าความเร็วสูงซึ่งมีความสูงถึง 195 เซนติเมตรหรือ 6 ฟุต 5 นิ้วเคยเล่นในลีกออสเตรียช่วงสั้นๆก่อนย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกานะครับแล้วก็บอกว่าเซสโก้เนี่ยถูกเปรียบเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ว่าแม้ตอนนี้เซสโก้จะยังเป็นรองฮาแลนด์แต่ว่ามีข้อมูลมากมายที่บ่งชี้ว่าจะไปถึงระดับนั้นได้นะครับแล้วเขาก็ให้ดูนี่ shot map ของเซสโก้นะครับว่า ยิงไป 113 ครั้งเป็นเท้าขวา 66 ครั้ง เท้าซ้าย 19 ครั้ง หัวโหม่ง 28 ครั้งนะครับ XG 16.1 นะครับ แล้วก็ XG get shot ก็ 0.14 อะไรพวกนี้ประตูก็ 25 นะถ้าเราสังเกตเนี่ยก็ยิงไกลมันเยอะเหมือนกันนะเซสโก้แล้วเขาก็บอกว่าจาก shot map เนี่ยจะเห็นได้ว่าเซสโก้เนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่สามารถทำประตูได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ครบเครื่องไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งยิงไกลนะครับ แล้วก็ยังเป็นนักเตะที่สามารถจ่ายบอลให้เพื่อนได้ดีด้วยในกรอบเขตโทษนะครับ เขาก็บอกว่าเซสโก้เป็นกองหน้าที่มีศักยภาพสูงนะครับ แต่การเซ็นสัญญานักเตะแบบนี้ทำให้สโมสรแมนยูไนเต็ดมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อย เขามีสภาพร่างกายที่พร้อมจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับ ว่าเขาจะรับมือกับความกดดันที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้หรือเปล่า อันนี้คือบทวิเคราะห์จากแอตเลติกนะครับ ทีนี้มาบทวิเคราะห์จาก isoon บ้างนะครับ คือเซสโก้เนี่ยปัญหาคือมันไม่สม่ำเสมอเฉยๆนะ แต่จำนวนประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเซสโก้เนี่ยฤดูกาลที่แล้วขนาดไลป์ซิกแม่งฟอร์มห่วยแตกสัตว์ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะเซสโก้แม่งยิงไป4ประตูจาก8นัดนะในแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะคือถ้าเราดูจำนวนประตูรวมของเซสโก้อ่ะผมถึงบอกไงถ้าเรามาดูในรายละเอียดฟอร์มอาจจะสวิงไม่สม่ำเสมอมีช่วงหยุดยิงไปแต่ถ้าค่าเฉลี่ยฟอร์มเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับผมเคยพูดหลายเรื่องหลายครั้งแล้วไอ้พวกเกณฑ์จำนวนประตูเนี่ยเซสโก้ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ45นัดยิง21ประตูนะ2นัดเกกกระจึงหนึ่งนะครับ2นัดนิดๆอ่ะเป็น1ประตูนี่คือค่าเฉลี่ยของศูนย์หน้าระดับท็อปนะแค่ในรายละเอียดมันจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยเฉยๆนะครับเซสโก้เนี่ยอยู่ไลป์ซิกเล่นในบุนเดส64นัดยิง27ประตูเห็นไหมเกือบแล้วเกือบ2นัด1ประตูแล้วเห็นไหมเนี่ยดาวรุ่งที่พร้อมพัฒนาระดับท็อปเลยนะครับถ้ารวมทุกรายการ87นัด39ประตูก็เกือบเกือบจะ2นัด1ประตูเห็นไหมมันชัดนะครับแล้วคุณมาดูลาสมูทฮอยลุนว่าค่าเฉลี่ยมันยังไงต้องเปิดให้ดูไหมเปิดรูปไหมเปิดดีกว่านะครับชัดเจนกว่าจะได้พอเห็นภาพเชื่อผมดิวิธีการดูค่า performance ศูนย์หน้าเนี่ยดูค่าเฉลี่ยประตูก็ชัดแล้วเมื่อกี้ของเซสโก้ดูฮอยลุนเฉพาะมาอยู่แมนยูเนี่ย2ฤดูกาลเนี่ยเฉพาะในลีก62นัดยิง14ประตูนะครับเฮีย4นัดกว่าๆเกือบ5นัดมี1ประตูอ่ะโคตรเฮียจริงๆนี่คือกากจัดเลยนะรวมทุกรายการ95นัดยิง26ประตูก็เกือบ5นัด4นัดกว่าๆมี1ประตูเห็นไหมอ่ะแล้วเรามาดูของเซสโก้นะครับคุณจะเห็นถึงระดับที่มันแตกต่างเลยเอาผลงานลีกใหญ่อยู่บุนเดสเนี่ยเห็นไหม2ฤดูกาล64นัด27ประตู2นัดนิดๆมี1ประตูนะครับเกือบจะ2นัด1ประตูแล้วอีกนิดเดียวเองรวมทุกรายการ87นัดยิง39ประตูก็เกือบแล้วเกือบ2นัด1ประตูเหมือนกันเห็นไหมมาตรฐานมันชัดเจนนะครับคนละเรื่องเดียวกันกับลาสมุทฮอยลุนนะผมพูดจริงๆคนละเลเวล การนาโชภาษีดูดีกว่ากิเทนมันก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าย้ายตอนนี้กิเทนคงตัวจริงก่อนนะเพราะการนาโชเวลาซ้อมมันน้อยนะส่วนตัวผมว่าเซิร์กซี่ดีกว่าฮอยลุนทำไมถึงได้โอกาสน้อยคิดยังไงจริงๆช่วงหลังมันก็แซงฮอยลุนได้แล้วนะเพราะว่าเซิร์กซี่มันไม่ได้เข้าระบบมาโบลิมขนาดนั้นนะครับมันต้อง modify นะขอได้คอมเมนต์หน่อยแทนที่จะถามคนดูว่าใช่ป่ะถามแล้วพิมพ์เป็นตัวเลขไม่เดียวไม่ชินนะดิอันนั้นช่องพี่ฟ้าแล้วนะครับผมไม่ชินนะแล้วมันก็เจ็บด้วยตอนหลังอ่ะบวกกับสไตล์เซิร์กซีแม่งไม่ใช่หน้าเป้าที่อาโมริมใช้อันนี้เขายอมปรับเพื่อให้เซิร์กซีได้เหมาะกับทีมนะจริงคุณไปดูค่าเฉลี่ยประตูฮอยลุนนี่เข้าขั้นวิบัติอ่ะจำนวนประตูกับจำนวนนัดเนี่ยคือแม่งไม่ใช่ striker ที่ ฝากความหวังได้นะครับอ่ะและที่ข้ออ้างหรือข้อปกป้องที่ทุกคนชอบปกป้องราสมุสฮอยลุนนะว่าเพื่อนไม่ส่งให้นะครับดูค่าเฉลี่ยในทีมชาติแล้วกันขนาดทีมชาติไปยิงเยอะเอาเจอหมูด้วยนะ26นัดยิง8ลูก3นัดกว่าๆมี1ประตูอ่ะดูดิ ขนาดทีมชาติยิงง่ายกว่านะและ8ลูกเนี่ยเกิดขึ้นในเกมเจอทีมไหนบ้างนะครับเจอฟินแลนด์คาซัคสโลเวเนียซานมาริโนมีดีหน่อยเจอโปรตุเกสมีแค่1จาก8ลูกที่ยิงในทีมที่คู่แข่งที่มันโอเคที่เหลือยิงหมูล้วนๆนะครับ3ลูกยิงฟินแลนด์อีก2ลูกยิงคาซักอ่ะครับอีก1ลูกยิงซานมาริโนอ่ะเท่ากับว่ามีสโลเวเนียจริงๆก็ไม่ใช่ทีมที่ดีมากหรอกทีมที่โอเคยังมีแค่โปรตุเกสที่ฮอยลุนทำประตูได้นะครับแล้วคุณมาดูอันนี้มีแค่2ปีเท่านั้นในทีมชาติที่ยิงประตูได้คือ2025ยิงไป1ประตูยิงโปรตุเกสกับ2023ยิง7ประตูจาก8นัดซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับไปเยอะเอาฟินแลนด์กับคาซักที่เหลือตลอดปี2024นี่0ประตูนะครับเป้าสะอาด2022ก็0ประตู เห็นไหมมันไม่ใช่ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูเว้ยทั้งที่จริงๆอ่ะตำแหน่งที่มันเล่นน่ะธรรมชาติมันอ่ะคือศูนย์หน้าจอมถล่มประตูแต่ performance มันไม่ใช่แล้วคุณดูเบนจามินเซสโก้นะครับทางที่สโลเวเนียเนี่ยชาติมันกระจอกกว่าเดนมาร์กนะครับอันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงถูกไหมเดนมาร์กชาติมันแข็งกว่าสโลเวเนียนะแล้วดูผลงานในทีมชาติ41นัด16ประตูนะครับ ก็ผลงานเหมือนเดิมไหม2นัดนิดๆมี1ประตูอีกนิดเดียวนะครับจะเป็น2นัด1ประตูเท่ากับว่าค่าเฉลี่ยเซสโก้อยู่ประมาณนี้2นัดนิดๆมี1ประตูส่วนฮอยลุนประมาณ 3-5 นัดต้องมี1ประตู ต่างแล้วไม่ว่าจะสโมสรหรือทีมชาติสโลเวเนียแม่งกากกว่าเดนมาร์กด้วยเซสโก้ยิงทุกปีเห็นไหม21 22 23 24เนี่ยไม่มีเป้าสะอาดมีปี25แต่มันเพิ่งลงเล่นไป2นัดนะครับ ก็เลย0ประตูเดี๋ยวมันก็ยิงได้ เนี่ยคือความสม่ำเสมอของศูนย์หน้านะแล้วคุณไปดูได้เลยว่าศูนย์หน้าถ้าเก่งจริงอ่ะถ้าเป็นจอมถล่มประตูอ่ะค่าเฉลี่ยแม่งจะดีหมดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ชาติไหนไม่ว่าองค์ประกอบจะแย่ขนาดไหนผมถึงบอกไอ้เพื่อนไม่ส่งเนี่ยมันก็มีผลแต่ว่ามันไม่ได้มีผลให้ห่วยขนาดนี้นะครับทีมชาติโปแลนด์เนี่ยกระจอกโคตรๆนะครับเวลามาเล่นรอบสุดท้ายรอบคัดเลือกก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากนะครับคุณไปดูโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงให้ทีมชาติโปแลนด์ผมถึงบอกเลวานเนี่ยแม่งเก่งนะเว้ยถ้ามันไปอยู่เยอรมันหรืออยู่อะไรมันดังกว่านี้เยอะนะครับแต่คนแบบชอบคิดว่ามันไม่เก่งไงเลวานดอฟสกี้อยู่ทีมชาติโปแลนด์นะซึ่งเวลามาเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่เราก็เห็นนะครับว่าฟอร์มแม่งไม่เอาเรื่องเลยนะโปแลนด์บวกกับองค์ประกอบแม่งโคตรแย่นะ แล้วตกรอบเร็วตลอดด้วยนะทัวร์นาเมนต์ใหญ่อะเลวานแม่งยิงกี่ประตู85ประตูจาก158นัดอะค่าเฉลี่ยน้อยกว่า2นัดมี1ประตู เห็นไหมไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยบาเยิร์นแม่งถล่มเหนือกว่าชาวบ้านในบุนเดสลีกาไม่เกี่ยวว่าบาร์เซโลนามันเหนือกว่าทีมอื่นในลาลิก้านะครับ โปแลนด์เนี่ยองค์ประกอบมันโคตรกระจอกเลยเลวานมันในค่าเฉลี่ยประตูยังดีเลยแล้วถ้ามันอยู่เยอรมันนะเห็นไหมจะขนาดไหนใช่ไหมถ้ามันอยู่ชาติเยอรมันเนี่ยจะขนาดไหนค่าเฉลี่ยมันอย่างเทพอ่ะฮาแลนด์เนี่ยโหนอร์เวย์ก็องค์ประกอบไม่ดีนะครับมันก็ยังยิงประตูได้เยอะถ้าเป็นคุณเป็นศูนย์หน้าจอมถล่มประตูนะการไล่ล่าประตูคืออาหารนั้นหอมหวานอ่ะฮาแลนด์เนี่ยอยู่แมนซิตี้มันจะมีช่วงแบบห่วยอ่ะเข้าใจไหมช่วงห่วยช่วงแบบหายจะเกมฟอร์มหายแต่ถ้าเราดูจำนวนเฉลี่ยประตูต่อฤดูกาลฮาแลนด์นะสูงทุกฤดูกาลนะครับ ติด top ลีกทุกฤดูกาล จริงปะมีลีกไงทำไมไม่ช่วยโอ้โหมีลีก ACL สองข้างหมดสภาพแล้วถ้าเลวานเลือกเล่นให้เยอรมันเผลอๆเถื่อนกว่านี้เลวานนี่ต้องบอกว่าดูถูกตัวเองไปหน่อยนะครับเลือกติดทีมชาติโปแลนด์เร็วเกินนะครับทั้งที่จริงๆถ้ารู้ตัวว่าตัวเองจะเก่งนะไม่ต้องรีบเลือกเล่นโปแลนด์นะครับติดทีมชาติโปแลนด์ตั้งแต่สมัยเล่นอยู่ในโปแลนด์เล่นกับเลชพอสนันรู้งี้มาอยู่เยอรมันยังไม่ต้องเลือกเล่นทีมชาติโปแลนด์ใช่ไหมอยู่เยอรมัน5ปีเลือกเล่นทีมชาติเยอรมันสบายแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าใครที่ชอบบอกว่าเซสโก้กับฮอยลุนไม่ต่างกันเนี่ยต่างนะครับแค่ท้ายมันเป็นท้ายดาวรุ่งความสม่ำเสมออาจจะยังหวังมากไม่ได้ให้มันเสถียรนะเหมือนกันแค่นั้นเองแต่เรื่องความสามารถทักษะฝีเท้าเทคนิคการจบสกอร์คนละเลเวล